คลิปที่เราได้พูดถึงกับการเลี้ยงนกไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงชนิดของนกกันบ้างดีกว่า นกที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับผมจะมีรูปร่างที่ใหญ่ แล้วก็สีสันเนี่ย colorful มากเลยนะครับผมมีหลายสีหลากสีให้เลือกมากเลยนะครับผมแล้วก็แถมยังฉลาดอีกด้วย นกอันนั้นคือพันธุ์อะไรรู้ไหมครับ นกอันนั้นก็คือนกแก้วมาคอนั่นเองนะครับผมที่เราจะมาพูดกันวันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปก่อนที่เราจะพูดนะครับ ทุกคนนะครับก็อย่าลืมลงเลื่อนลงไปกดไลค์กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ความรู้ดีๆอย่างนี้ไปให้ เพื่อนๆญาติๆนะครับผมทุกคนได้เลยหมดเลยนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมลงไปกดติดตามด้วยยิ่งดีนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและประโยชน์ดีๆอย่างนี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับผมเพราะจะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกนะครับผมโอเคไปเริ่มกันเลยปิ้ว เรามาดู story ของนกมาคอกันดีกว่าไหมครับ นกมาคอเนี่ยมีถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกาใต้นะครับผมแถบฝั่งป่าอเมซอนนะครับผม ใช่แล้วก็ รูปลักษณ์ของนกมาคอนะครับผมก็จะเป็นนกที่ใหญ่นะครับผมแล้วก็ ลำตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ไปถึงหางนะครับหางก็ค่อนข้างยาวด้วยนะขนหางนะใช่แล้วก็ หน้าเนี่ยก็จะเป็นประมาณแบบหน้าสีขาวๆแล้วก็มีจะงอยปากที่ใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากเลยนะครับผมนี่จะงอยปากจะประมาณนี้เลยนี่หน้าประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีปีกที่ใหญ่นะครับผมเอาง่ายก็คืออยู่ในหมวดนกใหญ่นั่นแหละครับนะ เราไม่สามารถจำแนกเพศนะครับผมโดยการดูลักษณะภายนอกเพียงอย่างเดียวของนกมาคอนะครับเพราะว่านกมาคอเนี่ยเอาจริงคือเพศเนี่ยไม่เกี่ยวกับสีเลยนะครับผมเราไม่สามารถดูสีแล้วก็จำแนกเพศได้เลยนะว่าสีนี้เพศอะไรสีนี้เพศอะไรอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่ได้แยกอย่างนั้นนะ แล้วก็มาดูเกี่ยวกับนิสัยของนกมาคอกันบ้างนะครับผมนิสัยของนกมาคอเนี่ยจะเป็นนกที่ อยู่รวมกันเป็นกลุ่มคณะ หรือว่าเป็นสัตว์แบบสังคมนั่นเองนะครับชอบอยู่กันเป็นกลุ่มนะเวลาเขาอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันก็แปลว่าเราก็ต้องดูแลเขาดีๆด้วยนะครับ เวลาเรารับเขามาเลี้ยงนะครับผมแล้วก็เหมือนแบบติดเจ้าของด้วยนะครับค่อนข้างที่จะติดเจ้าของนะครับ เจ้าของก็ต้องมีเวลาให้เขานิดนึงนะครับผมสักวันละ2ชั่วโมง3ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับผมประมาณนี้นะใช่จะติดค่อนข้างติดเจ้าของนะครับ แล้วก็ นกแก้วมาคอเนี่ยจะเป็นนกที่ฉลาดนะครับผมใช่ฉลาดแล้วก็สามารถพูดได้นิดหน่อยเลยนะพูดแบบเรียนตามเสียงมนุษย์ได้นิดหน่อยนะครับผม ใช่แล้วก็ เป็นนกที่ค่อนข้างบินเก่งนะครับผมบินเก่ง ใช่โอ้โหปีกใหญ่ขนาดนั้นบินไม่เก่งก็ เสียชื่อแล้วนะ <laughs> ถ้าหากเราทำความสนิท
นะครับแล้วก็
สนมนะครับผมกับ นกแก้วมาคอของเราแล้วนะครับผมตั้งแต่ตอนที่มันเป็นลูกป้อนนะที่ยังเป็นเล็กๆยังเป็นขนหนามอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเล่นกับเขาบ่อยๆนะครับผมช่วงนั้นนะครับแล้วเขาจะเติบโตมากับเราแล้วเขาจะแบบเหมือนเห็นเราเป็นแบบเป็นพ่อแม่อะไรอย่างนี้เลย <laughs> ก็จะว่าคือแบบจะแบบซีมากครับซีปึกเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเราเลี้ยงเขาดีๆเนี่ยเขาจะรักเรามากนะครับผมเหมือนแบบ รักมากมากๆเลยนะครับใช่คือเคยมีเคสหนึ่งเนี่ยที่แบบ เจ้าของนะครับผมอยากจะไม่ขี้เกียจเลี้ยงนกมาคอแล้วอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเปลี่ยนอยากจะให้คนอื่นนะครับผมพอให้คนอื่นไปปุ๊บตรอมใจตายเลยนะครับผมก็มีเหมือนกันนะครับผมคือรักมากไง ใช่นะก็ต้องดูด้วยนะครับผมเพราะว่า อายุไขนะครับผมของนกมาคอเนี่ยคือโอ้โห50 ถึง 70 ปีเลยนะครับผม คือแบบอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตอะเข้าใจว่าตลอดชีวิตเลยนะครับผมโอ้โห เฮ้อ <laughs> นะครับผมซึ่งเราก็ต้องก่อนที่เราจะซื้อมาเลี้ยงเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาน่ารักอย่างเดียวเราต้องแบบ เอาใจใส่เขาดูแลเอาใจใส่เขานะครับผมต้องมีความรับผิดชอบพอสมควรเลยนะครับผมที่จะเลี้ยงพันธุ์นี้นะ ใช่แล้วก็ นกพันธุ์นี้นะครับผมถ้า ปราศจากการดูแลหรือว่าเรา take care เขาไม่ดีหรือว่าเราไม่ให้ความรักเขาเลยเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นนกที่ ก้าวร้าวนะครับผมแล้วก็มีความเครียดหรือเศร้าได้ง่ายนะครับผมประมาณแบบถ้าเขาแบบถ้าเราไม่รักเขาอะไม่แบบไม่ค่อยไม่เล่นกับเขาไม่สนใจเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนเครียดแล้วก็ก้าวร้าวได้นะครับอาจจะบินขึ้นมาจิกเราเลยอะไรเงี้ย <laughs> แบบโมโหก้าวร้าวอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของจิกขนตัวเองนะครับผมความเครียดอ่ะเวลานกมีความเครียดนะครับผมเขาจะระบายความเครียดด้วยการทำร้ายตนเองนั่นเองก็คือจิกขนตัวเองนะครับผมขนก็จะแบบ ก็เหลือแต่หัว คุณลองนึกสภาพแบบนกไม่มีขนเลยแล้วเหลือแต่หัว <laughs> ดูไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะครับโอ้โหก็ต้องดูแลนกเขาให้ดีๆหน่อยนะครับทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยแล้วน้องเขากินอะไรอะไรอย่างนี้นะครับผม นกแก้วมาคอเนี่ยคือสัดส่วนจะเป็นประมาณนี้ครับผมอาหารการกินนะ 80% เนี่ยก็จะคือ จะเป็นพวก อาหารเม็ดนะครับผมที่เราสามารถ หาซื้อได้ตามร้านแบบ ร้านสัตว์เกี่ยวกับสัตว์อะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะมีอาหารนกอยู่นะครับก็คือต้องอาหารเม็ดเนี่ยต้องประมาณแบบ 70-80% เลยนะครับผมแล้วก็พวกถั่วเนี่ยก็ต้องกินแบบประมาณเมล็ดถั่วอะไรอย่างนี้นะกินประมาณ 20% นะครับผมใช่แล้วก็อีก 10% ก็ต้องกินผลไม้นะครับผมจะครบแบบหมู่เลยนะจะครบหมู่ของนกเลยนะครับผมก็จะทำให้น้องเขานะครับมีสุขภาพที่ดีนะครับผมใช่โภชนาการก็ประมาณนี้เลยนะครับผมง่ายใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะ อาหารเม็ดอะก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะครับผม <laughs> ใช่ราคานะมาถึงราคาของอาหารพวกเม็ดอะไรพวกนี้นะครับผมก็ต้อง ดูงบกันด้วยนะครับ <laughs> นะครับอันนี้เราก็จะมาดูข้อดีแล้วก็ข้อเสียของนกมาคอกันเลยนะครับผมนกมาคอเนี่ยข้อดีก็คือเริ่มที่ข้อดีก่อนละกันเนาะข้อดีนะครับก็คือจะมีรูปร่างที่สวยงามนะครับผมหรือว่าสีสันสวยงามนั่นเองนะครับผมก็คือแบบเยอะแยะมากเลยนะครับผมสีสันเนี่ย เยอะมากจริงๆนะครับผมแล้วก็ อายุยืนนะครับผมสามารถอยู่กับเราได้ทั้งชีวิตเลยตลอดชีวิตเลยก็ได้นะครับผมใช่ถ้าเราดูแลเขาดีๆอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าเรารักเขาหรือใส่ใจเขานะครับผมเขาก็จะเป็นเพื่อนซีปึกเลย เพื่อนซีปึกเลยแบบรู้ใจนะครับผมแบบรักกันมากเลยทีเดียวนะครับผม ใช่แล้วก็นกมาคอนะครับผมค่อนข้างที่จะ ฉลาดมากด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถจดจำคำพูดแบบเล็กๆน้อยๆได้อะไรอย่างเงี้ยแบบสวัสดีครับสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ว่าไม่ยาวมากนะครับผมแต่ว่าก็ประมาณแบบจำประโยคสั้นๆได้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ข้อเสียนะครับผมของนกกันเลยนะครับผม ข้อเสียของน้องเขาเนี่ยก็คือจะมีเรื่องของการที่ติดเจ้าของมากเกินไปนั่นเองนะครับผมก็คือเจ้าของเนี่ยต้องมีเวลาให้สักประมาณ 2-3 ชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งถ้าแบบไม่มี เวลาให้ก็จะก้าวร้าวไปเลยนั่นเองนะครับผมหรือว่าเกิดความเครียดแล้วก็จิกขนตัวเองอย่างที่ผมบอกได้นะครับผม ใช่แล้วก็เรื่องที่น้องเขาชอบแทะด้วยนะครับผมก็ต้องระวังเฟอร์นิเจอร์ในบ้านด้วยนะครับผมใช่น้องเขาชอบแทะ <laughs> น้องเขานะครับผมร้องเสียงดังมากนั่นเองนะครับผมแบบมากนะครับผมลองฟังดูแล้วกันนะครับ เป็นไงเสียงดังไหมดังจริงนะครับผมซึ่งถ้าใครอยากจะเลี้ยงนกน้องนะครับผมในหอนะครับผม ตัดทิ้งไปเลยนะครับผมเลี้ยงไม่ได้นะครับผมข้างห้องนี่เดินเข้ามาด่าแน่นอนนะครับผม <laughs> ใช่ซึ่งก็ต้องเลี้ยงแบบที่ที่แบบไม่ค่อยบ้านแบบไม่ค่อยติดกับเพื่อนบ้านสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับผมมีสเปซในการให้น้องแบบร้องเสียงดังๆอะไรอย่างเงี้ยนะต้องแบบอาจจะเป็นแบบในสวนอะไรอย่างเงี้ยคนที่แบบมีสวนกว้างๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่าน้องเขาค่อนข้างที่จะร้องเสียงดังนั่นเองนะครับผมใช่ก็ต้องระวังในเรื่องนี้กันด้วยนะครับโอเคสุดท้ายนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับ ค่าตัวของน้องนั่นเองนะครับผมค่าตัวของน้องเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ขึ้นไปนะครับผม ครับทุกคนฟังไม่ผิดครับผม 30,000 ขึ้นไปเลยนะครับผมสีสวยอย่างนี้ก็ต้องมาพร้อมกับราคาที่สวยเช่นกันนะครับผม <laughs> เนาะก็ต้อง ขึ้นอยู่กับว่าคุณมี งบเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับผมแบบถ้าใครอยากมีงบแบบ แบบ หน่อๆวะแบบ100,000ละกันอะไรอย่างนี้ก็จะมีแบบสีที่แบบ อาจจะเป็น rare หน่อย rare นกมาคอที่แบบสี rare หน่อยอะไรอย่างเงี้ยสีที่แบบหายากอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะมีราคาหน่อยก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้นะครับผม ใช่แต่ว่าที่เห็นกันอยู่แบบปกตินะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนกแบบเป็น blue gold อย่างนี้นะ blue gold ประมาณนี้เลยนะใช่แล้วก็17ชนิดนะครับผมของนกมาคอที่ ผมเพิ่งพูดไปตอนนั้นนะก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับผมจะพูดเรียงเลยนะว่ามีแบบ พันธุ์แบบหรือว่าชนิดสีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาพูดเลยนะครับผมคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมนะก็สรุปเลยนะครับก็คือนกมาคอเนี่ยต้องการความใส่ใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขารักเจ้าของมากๆนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะขี้อ้อนเจ้าของนะครับต้องมีเวลาให้เขานิดนึงนะครับผมใช่ไม่ใช่แบบซื้อเพราะว่าน่ารักอย่างเดียวแป๊บเดียวก็ทิ้งไม่ใช่ครับเขาอยู่กับเรา70ปีนะครับผม เจนย้ำนะครับผม70ปี70ปีนะครับผมโอ้โห <laughs> บอกเลยอ่ะ <laughs> คือแบบโหยืดยาวมากๆเลยนะครับผมซึ่งเราก็ต้องคำนึงในเรื่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องอาหารการกินก็ต้องคำนึงด้วยเนาะ ใช่แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ แล้วก็อุ๊ย ผมลืมไปเหมือนกันโอ้โหอย่าลืมเลื่อนลงไปกดไลค์นะครับผมกดแชร์ความรู้ดีๆอย่างนี้ไป ทั่วเลยได้หมดเลยนะครับผมแชร์ไปให้หมดเลยก็ได้นะครับผมนะโอเคแล้วก็อย่าลืมลงไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมกดกระดิ่งได้ยิ่งดีนะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ